รู้หรือไม่คะ โรคที่ทำให้ผู้หญิงเสียชีวิตเป็นอันดับต้นๆเลยคือมะเร็งปากมดลูก อย่ารอให้สายเกินแก้รีบมาตรวจมะเร็งปากมดลูกกันเถอะค่ะยังไม่เคยมีแฟนแล้วก็ยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อายุยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่อันนี้มีความเสี่ยงที่จะเป็นมากน้อยขนาดไหนอะคะคุณหมอก็จะทำการอัลตราซาวด์ก็เหมือนมีอะไรเข้าไปในมดลูกเราเล็กน้อยค่ะก็จะรู้สึกว่าวิวว่าวิวนิดนึง
อันนี้ถือว่าปกติเป็นลักษณะของไข่ที่กำลังอยู่ในขั้นตอนที่โต
สวัสดีค่ะ ชื่อจูนนะคะ อายุ 27 ปีค่ะ อาชีพพนักงานการตลาดค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ จูนเป็นคนที่ประจำเดือนมาไม่ตรง แล้วก็มาไม่สม่ำเสมอ บางเดือนมามาก บางเดือนมาน้อย แล้วก็มีอาการปวดท้องร่วมด้วย ทีนี้ก็เลยทำการค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ก็เห็นได้ว่าเฮ้ยอาการที่เราเป็นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเข้าข่ายเกี่ยวกับโรคผู้หญิงหรือว่าโรคมะเร็งปากมดลูกค่ะ ทีนี้นะคะก็ยิ่งหาข้อมูลก็ยิ่งเครียดยิ่งวิตกกังวลจินตนาการไปโอ้ยต่างๆนานาเลยค่ะ ลองหาแพ็กเกจตรวจสุขภาพดูเนาะ ก็เลยไปเจอของ HDmall แล้วก็เลื่อนๆดูเจอโรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการเขามีเป็นโปรโมชั่นแล้วก็เป็นแพ็กเกจที่น่าสนใจ ก็คือตรวจมะเร็งปากมดลูก HPV DNA แล้วก็อัลตราซาวด์มดลูกรังไข่ค่ะ ก็เลยตัดสินใจเลือกที่นี่เพราะว่า location ด้วยอะไรด้วยเนาะแล้วก็ครบจบที่นี่ที่เดียวเลย พอเรามาถึงที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ ก็หยิบบัตรประชาชนของเราเนาะไปติดต่อที่แผนกบริการลูกค้าค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พี่แผนกบริการลูกค้าค่ะ ก็จะให้เอกสารเราขึ้นมาติดต่อที่แผนกสูตินรีเวชชั้น 2 นะคะ หลังจากนั้นก็รอพี่พยาบาลเรียกสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็จะพาเราไปเปลี่ยนกางเกงเนาะพอเปลี่ยนกางเกงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็ไปพบคุณหมอที่ห้องตรวจกันเลยค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอยากสอบถามว่ามะเร็งปากมดลูกเนี่ยค่ะ เกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างอะคะ
มะเร็งปากมดลูกเนี่ยมักจะเกิดขึ้นจากการที่เราติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งชื่อว่าเชื้อ HPV นะคะติดจากการสัมผัสนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการมีเพศสัมพันธ์หลังการเกิดติดเชื้อมันก็จะไปส่งผลกับเซลล์นะคะโดยเฉพาะเซลล์ปากมดลูกเซลล์ตรงช่องคลอดนะคะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเซลล์นำไปสู่การเกิดมะเร็งปากมดลูกได้
แล้วอย่างจูนเนี่ยค่ะยังไม่เคยมีแฟนแล้วก็ยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อายุยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่อันนี้มีความเสี่ยงที่จะเป็นมากน้อยขนาดไหนอะคะ
คนที่เริ่มมีเพศสัมพันธ์แล้วนะคะก็มีโอกาสที่จะติด HPV แต่ความเสี่ยงในผู้หญิงที่อายุน้อยนะคะมันก็จะมีความเสี่ยงติด HPV พอๆกันมีโอกาสติดได้เยอะแต่ว่าโอกาสที่จะหายก็จะเยอะเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นในผู้หญิงที่อายุต่ำกว่า 24 ปีอย่างเงี้ยค่ะโอกาสที่จะเป็นเชื้อที่จะนำไปสู่การเป็นมะเร็งเนี่ยก็อาจจะน้อยกว่าผู้หญิงที่อายุมากขึ้นนะคะเราแนะนำให้ตรวจที่อายุ 25 ปีขึ้นไปค่ะ
เป็นคนที่ประจำเดือนมาไม่ค่อยตรงแล้วก็มาน้อยบ้างมากบ้างอะค่ะบางเดือนก็อาจจะเว้นเดือนแล้วก็แบบไม่มาเลยแบบมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคอื่นๆไหมคะคุณหมอ
อาจจะมีความผิดปกติทาง ระบบสืบพันธุ์ของเราเนาะหรือว่าระบบฮอร์โมนของเราเนี่ยค่ะจริงๆพบได้เยอะเหมือนกันประจำเดือนมาไม่ตรงบ้างมากลางรอบบ้างหรือมารอบเว้นรอบก็แนะนำว่ามาตรวจหน่อยอะค่ะ
แล้วการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนี่มีกี่แบบอะคะ
แบ่งหลักๆเป็น2กลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกก็คือการตรวจตัวเชื้อ HPV เลยเป็นตัวต้นเหตุเลยนะคะกับอีกตัวหนึ่งก็คือการตรวจดูเซลล์ของปากมดลูกที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงการตรวจเชื้อ HPV เลยเนี่ยค่ะมีความจำเพาะแล้วก็มีความไวสูงมากกว่าการตรวจเซลล์ปากมดลูกแล้วก็การตรวจเชื้อ HPV เนี่ยพบได้ไวกว่าติดไประยะหนึ่งในบางรายก็อาจใช้เวลาเปลี่ยนแปลงหลายๆปีถึงจะมีเซลล์ผิดปกติได้
แล้วอย่างการตรวจเซลล์มะเร็งปากมดลูกอะค่ะอันนี้ทำได้กี่วิธีอะคะ
ค่ะ แบ่งเป็นหลักใหญ่ๆเลยนะคะก็เป็นวิธีดั้งเดิมก็คือการตรวจแปปสเมียร์นะคะก็คือการใช้ไม้พายเนี่ยนะคะปาดเอาเซลล์ปากมดลูกแล้วก็แปะไปที่สไลด์นะคะนำสไลด์ไปย้อมดูวิธีที่2ก็คือเป็นการตรวจเซลล์เหมือนกันแต่ก็จะใช้อย่างที่หมอบอกเมื่อกี้ก็คือใช้แปรงหรือใช้ใบพายเนี่ยปาดปากมดลูกเหมือนกันแต่ว่านำไปใส่ในของเหลวแล้วนำไปปั่นอีกทีนึงเพื่อแยกเซลล์ที่ไม่เกี่ยวออกไปวิธีนี้ก็คือเป็นวิธีที่ทำให้ตรวจพบโรคได้ไวยิ่งขึ้นแล้วก็ลดการรบกวนของเซลล์ที่มันไม่เกี่ยวก็จะทำให้ผลแม่นยำมากขึ้น
อืม ค่ะคุณหมออย่างจูนนะคะคือยังไม่เคยตรวจมะเร็งปากมดลูกเลยสักครั้งค่ะก็เลยแบบรู้สึกแบบเอ้ยเขินด้วยอายด้วยแล้วก็กลัวปากเป็ดด้วยค่ะคุณหมอมีวิธีพูดหรือว่าแบบปลอบใจหนูไหมอะ
ถ้าเกิดหลังจากมาตรวจแล้วอย่างนี้ค่ะคนส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกว่ามันโอเคนะมันไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้นห้องตรวจเราก็จะค่อนข้างมิดชิดเนาะมีม่านปิดนะคะก็จะมีแค่หมอตรวจนะคะแล้วก็มีผู้ช่วยนะคะซึ่งเป็นน้องผู้หญิงถ้าเราไม่เกร็งนะคะส่วนใหญ่มักจะไม่เจ็บเพราะเวลาหมอประเมินหมอก็จะประเมินดูรูปร่างคนไข้เนาะแล้วหมอก็จะเลือกขนาดของตัวปากเป็ดที่เหมาะสมเพราะเรามีหลายขนาดมากตั้งแต่เล็กมากเล็กจิ๋วขนาดเด็กไปจนถึงขนาดที่ใหญ่นะคะ
ค่ะหลังจากที่ได้คุยนะคะแล้วก็ปรึกษากับคุณหมอในเรื่องของการตรวจมะเร็งปากมดลูกเนาะก็คือรู้สึกสบายใจขึ้นค่ะอันนี้เดี๋ยวเราไปตรวจกันเลยค่ะ
การอัลตราซาวด์นี้จะเห็นเป็นมดลูกก็เป็นรูปรีๆนี่เนาะเราก็เห็นมดลูกขนาดปกติดีของคุณเทพจูนก็คือว่ามาอัลตราซาวด์ในช่วงที่ก่อนจะมีประจำเดือนแล้วค่ะก็คือเยื่อบุโพรงมดลูกก็อาจจะหนาหน่อยอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะคะอันนี้เป็นรังไข่นะคะรังไข่ข้างขวาขนาดของรังไข่ก็ปกติดีนะคะลักษณะคล้ายๆถุงสีดำเล็กๆนี่นะคะขนาดประมาณเซนกว่าๆอันนี้ถือว่าปกติเป็นลักษณะของไข่ที่กำลังอยู่ในขั้นตอนที่โตอยู่นี่รังไข่ข้างซ้ายก็ดูขนาดปกติดีแล้วก็มีฟองไข่ฟองเล็กๆอยู่เป็นปกติผลการตรวจก็ออกมาปกติดีนะคะเดี๋ยว 7-14 วันทางโรงพยาบาลจะติดต่อไปนะคะ เพื่อแจ้งผลนะคะ ถ้าผลผิดปกติก็จะทำการนัดให้มาพบหมออีกทีนะคะ
ก่อนตรวจค่ะก็คือค่อนข้างกังวลนิดนึงแต่พอได้เข้าไปตรวจแล้วเนาะก็คือเริ่มจากการตรวจภายในก่อนค่ะก็จะรู้สึกเย็นๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้เขินไม่ได้อายแล้วเนาะแต่หลังจากที่เข้าไปพอตรวจภายในเสร็จแล้วก็ต่อด้วยการอัลตราซาวด์คุณหมอก็จะทำการอัลตราซาวด์ก็เหมือนมีอะไรเข้าไปในมดลูกเราเล็กน้อยค่ะก็จะรู้สึกว่าวิวว่าวิวนิดนึงพอหลังจากที่ออกมาจากห้องตรวจเนาะก็รู้สึกว่าเอ้ยโอเคนะไม่ได้น่ากลัวหรือไม่ได้อะไรอย่างที่คิดเลยถ้าให้มาตรวจซ้ำทุกๆปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาได้เลยสบายมากสำหรับใครนะคะที่อยากมาตรวจมะเร็งปากมดลูกแบบจูนนะคะก็ทำตามคำแนะนำที่ได้จาก HDmall ได้เลยนะคะเพราะว่าเขาว่าให้คำแนะนำไว้เป็นอย่างดีเลยค่ะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือดูโปรโมชั่นได้ที่ hdmall.co.th หรือไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามแอดมินได้เลยจ้า
ดูวิดีโอจบแล้วขอกำลังใจให้น้องจิ๊บอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามด้วยนะคะ